สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูพี่เปิ้ลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องอะไร นักเรียนรอติดตามกันได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะไปดูคลิปวิดีโอ คุณครูก็ขอฝากนักเรียนและผู้ปกครอง ดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ ออกไปไหนอย่าลืมสวมแมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องอะไร มาติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของวัสดุน่ารู้กันนะคะ อันดับแรกเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติของวัสดุกัน ของเล่นของใช้ ของเล่นของใช้ที่อยู่รอบตัวเราทำจากวัสดุต่างๆหลายชนิด เช่น ผ้า กระดาษ ไม้ โลหะ พลาสติก เป็นต้น ซึ่งวัสดุเหล่านี้อาจมีลักษณะบางอย่างเหมือนกัน และอาจมีลักษณะบางอย่างแตกต่างกัน สมบัติของวัสดุที่ใช้ทำของเล่นและของใช้ 1. มีเนื้ออ่อนนุ่ม ผิวเรียบ ไม่ยืดหยุ่น 2. มีเนื้อแข็ง ผิวเรียบ ไม่ยืดหยุ่น ไม่เป็นสนิม 3. มีเนื้อไม่แข็ง ผิวเรียบ ยืดหยุ่นได้ดี 4. มีเนื้อแข็ง ผิวเรียบ แตกได้ 5. มีเนื้อแข็งแรง ทนทาน ผิวเรียบ และหนัก 6. มีเนื้อแข็ง น้ำหนักเบา วัสดุที่ใช้ทำของเล่นของใช้มีหลายชนิด เช่น ไม้ โลหะ พลาสติก ยาง แก้ว เป็นต้น คุณครูขอยกตัวอย่าง หมวกทำมาจากวัสดุประเภท ผ้า คลิปหนีบกระดาษทำมาจากวัสดุประเภท โลหะ ลูกโป่งทำมาจากวัสดุประเภท ยาง เป็นต้นนะคะ วัตถุคือสิ่งของที่ทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆ ประกอบกัน ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ อย่างเช่น หมวก แว่นตา ลูกโป่ง กล้องถ่ายรูป การประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อยของวัสดุ วัตถุรอบตัวเราบางอย่างทำมาจากวัสดุชิ้นเดียว แต่บางอย่างอาจทำมาจากวัสดุหลายชนิดประกอบกัน หากนำวัตถุมาแยกชิ้นส่วนย่อยที่เป็นวัสดุชนิดต่างๆ ออกจากกันแล้ว จะสามารถนำวัสดุเหล่านั้นมาประกอบเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้นั่นเองค่ะ ส่วนประกอบของวัตถุยกตัวอย่างเช่น ร่มคันที่ 1 จะประกอบไปด้วยผ้าและพลาสติก ร่มคันที่ 2 ประกอบไปด้วยผ้าและไม้ ร่มคันที่ 3 ประกอบไปด้วยผ้าและพลาสติก ส่วนร่มคันที่ 4 ประกอบไปด้วยผ้าแล้วก็ไม้นั่นเองค่ะ การประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อย เราจะต้องรู้จักวัสดุก่อนนะคะ วัสดุอย่างเช่น ไม้ ยาง กระดาษ แก้ว โลหะ และพลาสติกนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อย อย่างเช่น บ้านหลังที่ 1 สามารถแยกชิ้นส่วนย่อยได้อิฐ เรานำอิฐมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ อย่างเช่น สร้างเป็นกำแพง ตัวอย่างการประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อย ตัวอย่างเช่น บ้านหลังที่ 2 แยกชิ้นส่วนย่อยออกมาเป็น ไม้ เมื่อเรานำไม้มาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ จะได้เป็นกล่องและเตียง โซ่จักรยานทำจากชิ้นส่วนย่อยๆที่มีลักษณะเหมือนกันมาประกอบเข้าด้วยกัน สร้อยข้อมือทำจากลูกปัดเล็กๆหลายลูกมาประกอบเข้าด้วยกัน กำแพงอิฐทำจากอิฐหลายๆก้อนมาประกอบเข้าด้วยกัน เมื่อเราแยกอิฐจากกำแพงบ้านแล้ว ยังสามารถนำมาประกอบเป็นพื้นทางเดินได้ด้วยนะคะ เมื่อเราแยกชิ้นส่วนย่อยแต่ละชนิดออกจากวัตถุ เราจะสามารถนำชิ้นส่วนย่อยเหล่านั้นมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ และสามารถนำวัตถุชิ้นใหม่ไปใช้ประโยชน์ได้อีก อย่างเช่น การแยกชิ้นส่วนย่อยจากตู้ไม้ เราจะได้แผ่นไม้กับตะปูแล้วก็น็อต เมื่อเรานำมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ เราจะได้เป็นชั้นวางของนั่นเองค่ะ
วัตถุประกอบด้วยชิ้นส่วนย่อยๆ วัตถุชิ้นหนึ่งประกอบไปด้วยชิ้นส่วนย่อยๆหลายชิ้นส่วน วัตถุนี้สามารถแยกชิ้นส่วนย่อยๆออกมาได้ และชิ้นส่วนย่อยๆนี้สามารถนำมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ วัตถุนี้สามารถแยกชิ้นส่วนย่อยๆออกมาได้ และชิ้นส่วนย่อยๆนี้สามารถนำมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ที่มีรูปร่างแตกต่างไปจากวัตถุเดิมได้หลายแบบ เด็กๆคิดว่าสามารถต่อตัวต่อรูปเรขาคณิตเป็นอะไรได้อีกบ้าง ลองต่อดูสิจ๊ะ แมว กระต่าย ม้า กุญแจล่ะ ประกอบยังไง สุดท้าย สุนัขประกอบยังไงนะ นอกจากตัวต่อรูปเลขาคณิตนี้แล้ว ยังมีของเล่นของใช้อื่นๆ ที่แยกออกแล้วประกอบเป็นวัตถุใหม่ ที่มีรูปร่างแตกต่างจากวัตถุเดิมได้อีก เช่น ชั้นไม้สำหรับวางหนังสือที่สามารถแยกชิ้นส่วน แล้วอาจนำชิ้นไม้แต่ละชิ้นมาประกอบเป็นโต๊ะไม้ได้หนึ่งตัว หรือประกอบเป็นเก้าอี้ได้สองตัว เด็กๆคงเห็นแล้วนะคะว่า วัตถุที่ประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนต่างๆ สามารถแยกชิ้นส่วนเหล่านั้นออกจากกัน แล้วนำชิ้นส่วนทั้งหมดมาประกอบกันเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ ซึ่งวัตถุชิ้นใหม่นี้อาจมีรูปร่าง ขนาด และการใช้งานที่เปลี่ยนไป
เป็นไงบ้างคะกับเนื้อหาสาระที่คุณครูได้นำมาฝากกับนักเรียนในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูก็ขอฝากนักเรียนนะคะ ทบทวนบทเรียนทำการบ้านส่งครูอย่างสม่ำเสมอนะคะ คุณครูก็ขอชื่นชมผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ ที่ส่งการบ้านมาให้คุณครูอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคาบหน้านะคะ คุณครูจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องอะไร นักเรียนอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ